โอ๊ตผมนายสมชายสุดหล่อและผมอยากมีแฟนครับแต่ไม่ว่าจะลองมากี่ครั้งกับเจ๊อากิหรือว่าน้องเอมิซังจอยโตโตก็คว้าน้ำเหลวทุกที วันนี้ผมเลยหนีลูกพี่โรจิมาที่ถนนอ่อนนุชจังหวัดกรุงเทพมหานครเพื่อมาสักยันต์แบบไทยแท้ๆกับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คืออาจารย์เหน่งอ่อนนุชนั่นเองและผมหวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าวิชาอาคมของอาจารย์จะช่วยให้ผมมีแฟนได้สักที ครับ สวัสดีครับ
เออไม่ต้องกราบครับไม่ใช่พระ
อาจารย์เหน่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอาจารย์เหน่งครับแห่งบ้านคุ้มมันตารักครับผม ก็จะเป็นอาจารย์ที่เรียนรู้ทางด้านไสยเวทเวทมนต์คาถาแล้วก็การสักยันต์ครับ
ขอโทษนะครับอาจารย์อาจารย์พูดเพราะมากครับคือผมนึกว่าอาจารย์สักยันต์นี่ต้องบอกว่าต้องดุดุขึมๆแล้วชอบแบบตะคอกบอกว่าเฮ้ยสมชายเองอะไรวะอะไรแบบนี้ซะอีกอะครับ
อันนี้เป็นภาพลักษณ์หรือความเข้าใจผิดที่ลูกศิษย์ลูกหามักจะมองครูบาอาจารย์ด้วยความเกรงใจความเคารพ
เอาจริงๆอาจารย์พูดเพราะกว่าลูกพี่ผมอีกอะครับ
ใช่คุณ RojiSensei หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ววันนี้คุณสมชายต้องการที่จะทำอะไรครับผม
คือพอดีผมได้ดูสารคดีที่ของพี่ล็อกชวนชื่นนะครับที่ชื่อเสือเพ่น อ๋อ
ป๊อปชวนชื่นไม่ใช่ไม่ใช่
แจ๊ด
แจ๊สชวนชื่น
เออของพี่แจ๊ดชวนชื่น
เออ พี่แจ๊สชวนชื่น
แล้วคือมันมียันอันนึงอะคะที่ผมติดใจมากเลยที่เห็นนะคะที่เรียกว่าจิ้งจกสะดุ้งปี้
ที่เขาเรียกว่าจิ้งจกสะดุ้งปี้ จิ้งจกสะดุ้งปี้
อาจารย์รู้จักไหมฮะ
อ๋อยันจิ้งจกสะดุ้งปี้เป็นยันที่อาจารย์ชอบด้วยในตำนานของจิ้งจกเนี่ยในห้องหนึ่งห้องหรือบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันจะมีจิ้งจกตัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง
ครับคือ ครับ ครับ
ที่เหลือจะเป็นตัวเมียหมดถ้าตัวผู้ตัวอื่นเข้ามาเนี่ยตัวผู้ตัวนี้ก็จะต้องไล่ออกจากไปออกจากบ้านไป
โห
เพราะฉะนั้นตัวผู้ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถคุมตัวเมียได้หลายสิบตัวคนไทยเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีฌานวิเศษอย่างเราจะก้าวเท้าออกจากบ้านจิ้งจกทักปุ๊บคนเขาไม่กล้าออกกันเชื่อว่าจิ้งจกเนี่ยสามารถทำนายทายทักและก็เตือนในสิ่งที่เป็นโชคร้ายกับเราได้ก็เลยเอามาทำเป็นยันซะเลยก็เลยเชื่อว่ายันจิ้งจกสองหางเนี่ยหรือจิ้งจกสะดุ้งปี้เนี่ยเป็นยันที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมส่งเสริมทางด้านโชคลาภแต่คนผู้ชายถ้าสักไปมักจะเอาไปใช้ทางด้านมหาเสน่ห์จีบสาว
โหไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ยนอกจากยันจิ้งจกแล้วค่ะที่สำนักของอาจารย์มียันอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
ก็จะมียันอีกยันหนึ่งที่อาจารย์ชอบนะครับอาจารย์เรียนมาจากท่านอาจารย์รัฐเดชประทีปพิชัยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชุมชัยคีรีชื่อยันณเข้าหา อ้าวเขาว่าณเข้าหานี่ตามชื่อเลยไม่ต้องแปลให้ให้ให้ยากคนเข้าหาเราโอกาสโชคลาภพลังด้านบวกสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาหาตัวเราอยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละจะไขว่คว้ามันไว้ได้ไหม
โอ้ มองเห็นแล้วก็คว้ามันใช่ไหมฮะ
ว่าแต่คุณสมชายครับ สักยันต์นี่เจ็บมากนะครับคุณสมชายจะสักไหวเหรอ ให้อาจารย์แนะนำแบบอื่นให้ที่ไม่ต้องสักเอาไหม เช่นการลงหน้าหน้าทอง ลงปิดทองเก้าแผ่นร้อยแปดแผ่น ลงสาริกาลิ้นทอง หรือมีวัตถุมงคลที่อาจารย์ปลุกเสกไว้เอาไปติดตัว เช่นตะกรุดต่างๆ น้ำมนต์เจ็ดขันที่ทำเป็นน้ำแร่เป็นขวดใช้ฉีดหน้า หรือสีผึ้งทาปาก ไม่ต้องสักให้เจ็บด้วย
โหเจ๋งมากเลยฮะแต่อาจารย์ไม่รู้อะไรขออนุญาตนะฮะคือผมอะ เคยสักมาแล้วฮะโหนี
อ๋อโอ้เป็นลายญี่ปุ่นเลย
่ ใช่ฮะอันนี้ไปสักตามลูกพี่โรจิมาโดนลูกพี่ฟาดหัวเลยเขาไม่ชอบให้โดนสักตาม
อันนี้อันนี้ก็คือสักสักช่วงแขนนะครับ มันเด็กๆนะอันเนี้ยสักแขนไม่เจ็บ
เอ้ย มีหน้าอกด้วย
ครับงั้นงั้นเอางี้ไหมสักสีข้างเลยไหมจิ้งจกเพราะว่า
ตรงนั้นเจ็บไหมครับ
ในลำตัวเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เจ็บที่สุดในลำตัว
เจ็บที่สุดเลยเหรอครับ
ในลำตัวเรานะ
เชี่ยผมไหวไหมเนี่ย เอาครับอาจารย์ ผมแมนพออยู่แล้ว
ผมแมนพออยู่แล้ว
อาจารย์ก็ทดสอบความตั้งใจของคุณด้วย ผมบอกว่าเจ็บ ถ้าเป็นบางคนก็ถอยแล้วบอกเออเจ็บแล้วงั้นขอที่ไม่เจ็บได้ไหม
อืม
จริงๆสักแต่ละตำแหน่งพุทธคุณเหมือนกัน
งั้นเอาตรงนี้เลยฮะอาจารย์จิ้งจกสะดุ้งปี้ตรงจุดที่เจ็บที่สุดพร้อมอยู่แล้วครับ แต่แฟนแน่ๆเลย
นะมีเกตังมหาพุทธังกตัญญู
ไอ้เจ็บเจ็บ
ยาง
ไอ้เจ็บวะ อ้า พุทโห จิ้งจกสะดุ้งปี้โอ้ พร้อมแล้วสมชายพร้อมแล้วสมชายพร้อมจะ
คุณสมชายหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะครับ หายใจเข้าจมูกออกปาก เข้าจมูกออกปาก ภาวนาโสทายะไปเรื่อยๆ นึกถึงสิ่งที่ปรารถนานะครับ สาธุ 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 โอมนามาติสวา อายอสิกทอทอทมอะอึอึปรอะอัมอึนมัตอิสวาสนะสนะสวาอินะอุมะอะอึอือวา อ้าวสำเร็จสมปรารถนา
สาธุครับอาจารย์
คุณสมชาย
อ่ะ ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว
ครับ
มันเรื่องนอกจากการสักแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เจ็บ
ครับ
แล้ว control ยากในจังหวะหายใจ
ครับ
หรือว่าการสะดุ้งเข็มอะไรก็ดีอาจจะทำให้งานออกมาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคุณสมชายวันนี้ทำดีมากๆเลย
ครับ โอ้
แต่
ขอบคุณครับครับ
ก็จะมีนอกเหนือจากนี้ในเรื่องของข้อห้ามในการสักเราก็ทำตัวให้เป็นคนที่ไม่เดือดร้อนใครไม่ทำตัวให้คนอื่นเดือดร้อนคนเราบางคนนะพูดสิบนาทีได้เงินเป็นล้านก็มีแต่พูดแค่ห้านาทีให้คนเกลียดก็พูดได้ง่ายด้วย
ครับ เออครับ
อ่าดังนั้นเราอย่าเอาวาจาเราไปด่าพ่อแม่ข้อสองห้ามเสพยาเสพติดที่ผิดกฎหมายมันทำลายตัวเอง
ครับ
นอกจากทำลายตัวเองแล้วเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอ่ะเขาจะอยู่กันยังไงประเทศชาติจะพัฒนาได้ยังไงอันนี้อันที่อาจารย์ห้ามเป็นพิเศษเลย
อืม อ่าครับถูกต้องครับผมไม่ไม่ไม่ยุ่งอยู่แล้วครับพวกนี้
นะครับ ทีนี้เราสักยันต์เกี่ยวกับด้านมหานิยมมหาเสน่ห์ไป
ครับ
ห้ามผิดภรรยาคนอื่น อ่าห้ามเอาเมียคนอื่นนั่นแหละ
ครับ
เราจะมีข้อห้ามเรื่องของกินต่างๆเยอะมากเลยตั้งแต่สมัยโบราณห้ามกินฟักมะเฟืองน้ำเต้า
ครับ โอ้ ครับ อ้าวแกงจืดอย่างนี้ผม
สัตว์เลื้อยคลาน เนื้อหมา
เออ
ของในงานศพของไหว้ผีเป็นต้นแต่จริงๆแล้วมันคืออุบายอย่างหนึ่งด้วยฟักมะเฟืองน้ำเต้าที่มีฤทธิ์เย็นต่อต้านกับฤทธิ์
ครับ ครับ
ร้อนก็จะทำให้เกิดการเจ็บไข้ไม่สบาย้
โอ
สัตว์เลื้อยคลานพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอยู่แล้วว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในวรรณะที่คลานอยู่กับดินต่ำ
ครับ อืม
และกินซากศพเป็นอาหาร
ครับ
บางบางสำนักนี่ห้ามแม้กระทั่งพวกปลาหนังเลยนะศพทหารลอยในน้ำมาสมัยสงครามอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็จะมีพวกปลาดุกปลาไหลไปตอดเขาก็เลยบอกอย่ากินนะแต่เดี๋ยวนี้ปลาดุกปลาไหลปลาเลี้ยง
อืม
กินได้ปลาไหลญี่ปุ่นอร่อยมาก
อ่าใช่ครับผมชอบเหมือนกันอุนากิ
ระวังใช่ พระอาจารย์อาจารย์ก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องข้อห้ามของอาหารแต่ให้เน้นความไม่ประมาทในการกินการเดินก็เหมือนกันห้ามเดินลอดราวตากผ้าไม้ค้ำกล้วยสะพานหัวเดียวสะพานหัวเดียวคืออะไร
ครับ อืม เออคืออะไรครับไม่รู้จักครับ
ทราบไหม คือสมัยก่อนเนี่ยทุกบ้านจะต้องมีสะพานหัวเดียวก็คือท่าน้ำเขาไม่ได้ข้ามไปฝั่งโน้นเขาอยู่แค่หัวฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
อาบน้ำผู้หญิงก็ไปซักผ้าล้างจานสมัยก่อนใส่ผ้าถุงด้วยใช่ไหม
โอ้ ใช่ครับ
ผู้ชายก็มุดเล่นกันไปว่ายน้ำกระโดดลงไปไปแอบดูผู้หญิง
ครับ
ใต้นั้นน่ะก็จะมีพวกสัตว์มีพิษซุ่มดักเหยื่ออยู่ก็อันตรายกับเรา
ครับ ครับ
การเดินเหินในที่ต่างๆอย่างเช่นไม้ค้ำกล้วยก็ห้ามเดินนะเพราะใต้ต้นกล้วยคนสวนก็ตัดใบกล้วยตัดเสร็จก็กองกองกองไว้คงไม่มีใครขนไปทิ้งหรอกใต้นั้นน่ะทั้งงูเห่างูเหลือมเยอะแยะมากมายอาจจะโดนสัตว์ร้ายทำร้ายได้
อ๋อ
อ่าแต่มันมีวิธีแก้เอามือกุมศีรษะใส่หมวกกั้นหายใจรอดนั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องรอดและไม่ได้รอดด้วยความประมาท
อืม
ทีนี้เราสักยันต์เสน่ห์ไป
ครับ
ก็ต้องรู้แหละว่ายันเนี่ยอาจจะช่วยเราสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือตัวเราเองนำสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองมีความมั่นใจในการต่อยอดชีวิตตัวเองให้ คนเขาเห็นคุณค่าของเราและ ภูมิใจในตัวเราพร้อมที่จะนับเรารับเราเข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะครับ
ครับอาจารย์ผมทำได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอให้โชคดีสมปรารถนาครับ
ขอบคุณนะครับรู้สึกเลยฮะแต่ว่านี่มัน เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ของขึ้นไหมฮะ หรือว่าผมกระตุกเป็นปกติแล้ว
อันนี้เป็นโรคเป็นสันนิบาตหรือเปล่า
ไม่ไม่น่าใช่นะแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวลองไปนัดหมอดูฮะ
คือ อาการของขึ้นนี่มันบางทีเกิดจากความศรัทธา
ครับ อืม
เกิดจากความศรัทธาที่เขามีต่อเรามากมันก็เลยเป็นอุปทานผสม
อ๋อ
อุปทานอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มากกว่าหายใจลึกๆลึกๆบางบางบางที่นี่เค้นเลยนะ
ครับอ๋อ อืม
อ่ามันมันน็อกได้
ครับครับอ๋อใช่ใช่ใช่
หรือบางหรือบางคนระหว่างสวดระหว่างสักบางคนเดินทางมาไกลเกิดอาการเจ็ตแลกหน้ามืดเป็นลมแล้วบอกของแรงอ่าไม่ใช่เขาเดินทางมาเหนื่อยร่างกายเขาแบบอ่อนแอ
ครับโอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดมีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะสนใจฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้องทำยังไงอะครับ
ครับ ก็ติดต่อทักที่แอดมินได้เลยนะครับช่องทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอทไซน์ อาจารย์เหน่ง เอ อาร์ เจ เอ เอ็น เอ็น อี เอ็น จี ทักเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะให้แอดมินคอยตอบข้อสงสัยแล้วก็นัดหมายเวลาให้ครับผม
ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปลองยันกันนะ ได้ยันจากอาจารย์เหน่งมาแล้วแต่ภารกิจยังไม่จบครับเพราะผมยังไม่มีแฟนมาครับมาเดี๋ยวมาทดลองยันกันเลยดีกว่า โอ้ยนั่นไง อะสวัสดีครับน้องสาวไอ้คือ ไปกินกาแฟด้วยกันไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไปค่ะพอดีมีแฟนแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเลี้ยง
ไม่ไม่เอาค่ะไม่ไปค่ะ
นะ นะครับ
ไม่ไปค่ะขอบคุณ
มานะ
ขอบคุณนะคะ
ไปไหนอะ ต้องไปฝึกความเป็นลูกผู้ชายบ้างกันอีกแล้วเนี่ย